สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ มารับชมกันต่อครับ กับ การทำงาน ปิดคัน กั้นน้ำครับ ของทีมงานโทรหนึ่ง ฝั่งนี้ดินยังไม่พอครับ ก็จะเหลือตรงนี้ด้วยครับ ทีหนึ่ง นี่ครับ ตรงแอ่งตรงนี้แหละ เทปรับให้เสมอ โอ้ ดินมันแข็งดีมากเลยให้ตายสิ แข็งโป๊กเลยดินอะ เหลาน้อยสายดันครับ ดันลงมานี่เลยเราเรา อ่า รถดำขึ้นรถไถได้ไหม พอดีเลย โอ้ นี่ปลาไหมเสยนนท์
จับยังไม่หมด
นี่ ปลาช่อนนะ
วันที่ผมจับผมจับแต่แถวหินนะนี่
ต่อ ถอยมาเลยถอยมาเลย ถอยเลยถอยเลย เลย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 
ย้ายมานี่บ่
ย้ายมานี่แหละ โอ้ อารามรัวเนาะ เลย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  เลยเลยเลย อีก โอ้ ยกเลย โอ้ รอบนี้จานชูจัดเต็มเลยครับ เอ้า ทำไมกล้องอยู่ๆมันมา อยู่ๆทำไมมันมาหาคนถ่ายเนี่ย โอ้ยไปโดนเต็มอะไรวะ <laughs> ตกใจหมดเลย โอ้รอน้อยแน่นอนมากเลย นี่ นี่ ดี ใครโทรมา เรางงเรางง เลย เราจอดตรงนี้ก็ได้นี่ถอยไปจอดตรงนี้ ถอยไป เลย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  ถอยมา โอ้แอบฝั่งนู้นหน่อย ที่โค้งไปฝั่งนู้นหน่อย เอาหักมาหักมา หักมาเลยหักมาเลย โอ้ ยกเลย เปลี่ยนกากบาทมาใหม่ครับเงียบกิ๊กเลย ค่อยๆค่อยๆ เหลาน้อยสายดัน กดเลยเหลากดเลย ยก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  เออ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  ระวังนะ ถ้าล้อหลังได้ถลายตกนี่งานเข้าเลย เอาขึ้นยากเลยเลยครับ สูงสูงแบบนี้ถ้ารถไถได้ลงข้างหนึ่งนี่เอาขึ้นยากครับ เผลอๆต้องเอาแมคโครมายกขึ้นอ่ะ ฉีกไปนู่นเลยแล้ว เออกำลังอ่านงานอยู่เอา เอาเอา โอ้ ระยะนี้ต้องวิ่งสามคันนะพอดี ชินนท์ได้กี่เที่ยวแล้ว ได้ยี่สิบแล้ว โอ้ ซีโพยตะบัด น้ำมันเท่าไหร่ ดันไปนู่นเด้อ ดันไปนู่นเด้อ เดี๋ยวพี่ให้เทตัวนี้ดันไปนู่นเด้อ โอ้ โอ้ โอ้นี่มองไม่เห็นคนโบกว่าเดินหน้าไป หน้าไป อ้าวยกเลย ดินแห้งๆ ปูตรงนี้ไปก่อนครับ เอาเสมอนี่แหละ เรา เองจะโอนเงินไปให้ใคร ให้กิ๊กเหรอ
อืม
<laughs> หลาน หลานอยู่ไหน
โคราช
โคราช หลานขอหรือหลานยืม
ฮะ
หลานขอหรือยืม
ร้าน
หลานขอวะ โอ้ดีนอนมากเลยหลานอายุเท่าไหร่แล้ว ฮะ รู้ไหม
น่าจะ ยี่สิบกว่ามั้ง
ยี่สิบกว่าแล้วป่ะ โอ้ เราน้อยทำงาน หลานขอเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ เดี๋ยวจะโอนไปให้ แน่นอนมากเลย ยกเลย โอ้ ถือว่า เอาเป็นว่าถือว่าสุดยอดแล้วกันเนาะ สำหรับเราน้อย นี่หลานแล้วนะครับ โอนเงินไปให้หลานใช้พันห้าร้อยบาท เชื่อไหมว่าทำงานกับผมไม่เคยเบิกตังค์อะ ส่วนน้อยมากพวกนี้ ทั้งหมดเลย มีที่เบิกบ่อยที่สุดมีจานโอ เพราะว่า ลูกโตแล้ว นอกนั้นไม่ค่อยมีใครเบิกครับรอเบิกทีเดียวเลย ตูมเดียวเลยรู้เรื่อง ก็ดีครับดีแล้ว รู้จักทำงานแล้วก็ ไม่ค่อยพากันรู้จักใช้เงินฟุ่มเฟือยก็ถือว่าดีแล้ว อันนี้เห็นด้วยอยู่ รับเงินทีเดียวเป็นก้อนเลยครับ ดีมากดีมาก ถ้าทำอย่างนี้ผมบอกได้เลยว่ามีเงินเก็บแน่ ถ้าประเภททำงานแล้วก็เบิกแต่เงิน อาทิตย์หนึ่งเบิกพันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเบิกพันหนึ่ง กินเหล้าเที่ยวอย่างเงี้ย หรือให้ผู้หญิงเงี้ย ผมว่า สู้เงินนั้นไปเก็บไว้ดีกว่าครับ ดีมากเลยผมได้ทีมงานที่ ขยันทำงานแล้วก็ ใช้เงินไม่ไม่สุรุ่ยสุร่ายนะครับ ใช้เงินไม่สุรุ่ยสุร่าย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ลงไปจับปลาก่อน สวัสดีครับ <laughs> หยอกหรอกครับ ไม่ลงหรอก เพื่อนขี้ตม